ฟังอยู่ในครอบครัวครับ ไม่ว่าจะโกรธอะไรกันก็แล้วแต่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สามสองหกแปด
สวัสดีเพื่อนพี่น้องนะครับ ทริปนี้นะครับ เราจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยอง รวมถึงอำเภอแก่งหางแมวนะครับ จังหวัดจันทบุรี ก็เดินทางจากสมุทรปราการนะครับขึ้นทางด่วนไปนะครับ ไปรับน้องนะครับที่อยู่บ้านค่ายนะครับ จังหวัดระยองไปด้วยนะครับ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับไปถึงทางเข้าอุทยานนะครับ เจ้าหน้าที่จะเก็บค่าเข้านะครับ คนไทยนะครับ ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาทนะครับ รถยนต์อีก สามสิบ บาทนะฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้แล้ววิ่งตรงต่อไป วิ่งตรงต่อไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ก็อุทยานแห่งชาติเขาชะเมานะครับ จุดเด่นของอุทยานก็คือน้ำตกนะครับ ใครไปก็จะไปน้ำตกกันนะครับ น้ำตกชั้นต่างๆมีทั้งหมดแปดชั้นนะครับ ระหว่างทางเดินยังน้ำตกชั้นต่างๆนะครับก็จะจะเป็นการเดินชมธรรมชาตินะครับ โดยรวมก็จะเป็นการเดิน เดินตามเส้นทางของ น้ำตกนะครับ ส่วนมากก็จะไป ถึง ชั้นที่แปดเลยนะครับน้ำตกสุดทางพอดีนะครับ ใครที่ชอบการเดินป่าเดิน ชมธรรมชาตินะครับ ต้นไม้นะครับป่านะครับ
เด็กๆเดินไปสุดทางเลยเหรอครับ ถึงนู่นปะ
ไม่
อ๋อครับ
ก็จะมีจุดที่สูงชันบ้างนะครับ จะเป็น ก้อนหินนะครับ ก้อนหิน มีช่องทางเล็กๆในป่า ปีนป่ายได้บ้างเล็กน้อยนะครับ สำหรับคนที่ชอบ ลุยสายลุยก็น่าจะชอบแนวนี้นะฮะ เอ่อพอไปถึงน้ำตกนะครับถ่ายรูปนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่า ผมน่าจะเผลอลบ รูปภาพที่ถ่ายไว้ทิ้งไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะน้ำตก ถ่ายไว้แต่ว่ามาหาในฮาร์ดดิสก์ไม่เจอนะครับน่าเสียดายนะครับ ก็อยู่ไม่นานนะครับ ตรงชั้นที่แปดแล้วก็เดินทางกลับ รีบเดินทางกลับเพราะว่า เดี๋ยวอุทยานจะต้อง ปิดแล้วนะครับ
ขวา แล้วเลี้ยวซ้าย
พอออกจากอุทยานนะครับ ไปที่โฮมสเตย์ต่อนะครับ เพราะว่าจองโฮมสเตย์ไว้ ใกล้ๆกับ อุทยานนั่นแหละนะครับ เพราะว่าออกจากอุทยานก็เหนื่อยนะครับ เดินไปกับเป็นโฮมสเตย์หลัง หลังหนึ่ง อยู่ในสวนทุเรียนนะครับ เจ้าของแก แกเป็นคนที่ชอบ ท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ แกก็เลยมีไอเดียว่าอยากทำโฮมสเตย์ไว้สำหรับลูกค้า หรือนักท่องเที่ยวที่ไปแถวๆอุทยานแห่งชาติเขาชะเมา ก็จะได้แวะพักนะครับ ครับก็มาถึงโฮมสเตย์แล้วนะครับ ที่จองไว้ อยู่ในสวนทุเรียนนะครับ ร่มรื่นดีเงียบสงบ ติด ติดคลองด้วยนะครับ บ้านบ้านพักอยู่ตรงนั้นนะครับ คลอง คลองที่ไหลมาน้ำที่ไหลมาจาก น้ำตกเขาชะเมานะครับ เป็นบ้านพัก บ้านพักดูดีเลยครับ เจ้าของสวนแก ทำบ้านพักไว้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่อยากมา เที่ยวแบบส่วนตัวนะครับ เงียบสงบดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิว โฮมสเตย์นะครับ มาพักที่เขาชะเมานะครับ ในเตียงนะครับ มีแอร์ ทีวีนะ เฟอร์นิเจอร์มีห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับ มี เครื่องทำน้ำร้อนด้วยนะ อ่า นี่นะครับ แทบจะไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีก ฝั่งหนึ่งนะครับเป็น นี้ห้องครัวนะ โอเค มีตู้เย็นมินิ มีคุกกี้มีอะไรเนี่ยนี่กาแฟ นี่ครับ มี ไวไฟ นะ กระติกน้ำร้อน โอ้มี ที่ปิ้งขนมปังด้วย มีอ่างล้างจาน อันนี้จะเป็นระเบียงนะครับ ระเบียงด้านนอกมี ฝั่งนี้จะเป็นคลองนะครับ เป็นน้ำที่ ไหลมาจากน้ำตกเขาชะเมานะครับพักอยู่ในสวนทุเรียนนะครับ แสนสุขโฮมสเตย์นะครับ พื้นที่บ้านเป็นเป็นสวนทุเรียนนะครับเจ้าของแกแกแกทำสวนทุเรียนนะฮะ ก็เลยทำมีโฮมสเตย์ให้สำหรับคนที่มาเที่ยว ได้เข้ามาพักผ่อน เวลามาเที่ยว นะครับ ก็เงียบสงบดีนะฮะ ต้องนอนแล้วครับ พรุ่งนี้มี มีทริปไปต่อนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ต่อนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็น เช้านะครับ ตื่นเช้ามา อากาศเย็นสบายดีนะครับ อาทิตย์ขึ้น ก็ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับนะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างค่อนข้างเย็น เนาะ อาหารเช้าเมนูเช้านะครับวันนี้ครับ อืม ร้านแสนสุขโฮมสเตย์นะครับ มีเบเกอร์มี ของหวาน อันนี้เป็นข้าวต้ม ข้าวต้มทรงเครื่อง ผลไม้ ทานเสร็จก็จะออกไปประมาณเก้า เก้าโมงนะครับ แล้วไปต่อที่ เขาสุกิมนะครับไป บุญไหว้พระซะหน่อยนะครับแล้วก็ค่อย กลับกรุงเทพนะครับ กินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวพาดู รอบ บ้านพักนะครับ หลังหนึ่ง ติดลำคลองนะ ลำคลองอันนี้ก็บ้านหลัง หลังที่สอง เงียบสงบดีครับ นี่เป็น ห้องน้ำ เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยนะ โอ้ เป็นชักโครกนะครับ เป็นชักโครก อ๋อฝั่งนี้เป็นห้อง อาบน้ำ อืม โอเค ประมาณนี้นะครับ บ้านแสนสุขโฮมสเตย์นะครับ ท่านใดที่เดินทางมา Rayong เขาชะเมานะครับ ก็ search หาดูครับ แวะมาพักได้เงียบสงบดีนะฮะ หน้าผลไม้ หน้าทุเรียนนะครับ ก็ เข้ามา ได้เลย ทักหา เจ้าของสวนได้เลยนะครับ ที่เพจ บ้านแสนสุขโฮมสเตย์นะครับ โอเค เดี๋ยวสักพักก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับ ไปที่วัดเขาสุกิมนะฮะ โอเคครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สามสามเจ็ดเจ็ด
หลังจากที่ ทานข้าวทานอาหารเสร็จนะครับ ก็ออกจากโฮมสเตย์ ไปต่อกันที่วัดเขาสุกิมนะครับ วัดเขาสุกิมนี่เป็น วัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอท่าใหม่นะครับ คือจริงๆผมไปหลายรอบแล้วแหละนะครับ ก็ถือว่าไป ทำบุญด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนกลับนะครับ ขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่น้องๆที่ เข้ามารับชมนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ